วัสดีครับคุณคิติยศ Welcome back นะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมถ้าเกิดว่าชอบน้องที่เต้นอยู่ตอนนี้น้องชมพู่เนี่ยสามารถกดติดตามมาได้เลยนะครับผม แล้วก็ส่งเป็นดอกกุหลาบโรซ่ามา support น้องได้เลยครับ หรือว่าจะช่วยเคาะจอเคาะใจก็ได้นะ กดไลค์กดแชร์
ถ้าต้องการให้ฉัน
ก็ได้เช่นกันครับผม
อยู่ใกล้ชิดขอเคลียร์กับเธอ
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่กด follow แล้วเนี่ยอย่าลืมส่งใจส้มเป็นการเช็คชื่อนะฮะ
ก็ต้องยอมเสมอ ยอมให้ฉันข่วนและกวนใจ ถ้าฉันร้องเงาเงา
ฉันลองแงวแงว
นั่นคือง่วงห้ามพูดอะไร
7.9K แล้ว 7.9K แล้วทุกคน
แล้วถ้าฉันนอนหงาย
ให้ไมค์สาวๆอยู่ใกล้แค่เอื้อม
นั่นก็หมายความว่าฉันเหงา
แงวแงวแงวอุ้ยเอเอเจอรี่มาด้วยสวัสดีครับผมเจอรี่
แต่เธอต้องหาอาหารให้แล้วทำได้ไหมล่ะ
แอดมินเจอรี่ใช่ไหมครับเนี่ย
ทำได้หรือเปล่า
สวัสดีนะคุณแอดมินฝั่งทีมเจอรี่
ถ้าเธอยอมเป็นทาสแมว
อู้พี่กิติยศขอบคุณครับสำหรับการกดเคาะจอเคาะใจนะครับผม
คอย เงา
ถูกต้องแล้วทุกคนอย่าลืมให้กำลังใจสาวๆด้วยนะครับด้วยการเคาะจอเคาะใจได้เลย
เชื่องของเธอจะบอกว่ารักรักรักให้เธอคนเดียวจะเหงาเหงาเหงากับเธอผู้เดียวจะเป็นแมวเมียว
รักรัก
ถ้าเธอยอมฉัน
ยอมไหมคะแมว
ยอมเป็นทาสแม ว
ว้าว มองไม่เห็นอะ อ๋ออ่านไปแล้ว
ฉันจะเล่นกับเธอ
<laughs> แม่โบไปหรือยังเนี่ย
ถ้าเธอไม่ไปเล่นกับใคร
ถ้าไม่ตอบคือหลับคาไลฟ์นะง่วงมากเอ้า
ฉันจะไม่ไปไหน
<laughs> วันนี้พักผ่อนอยู่บ้านเลยครับคุณณโตะ
ถ้าได้กินแซลมอนสักมื้อ และฉันก็หิวตลอดเวลา
รอเวลา
แต่เธอต้องหาอาหารให้แล้วทำได้ไหมล่ะ
ทำยังไงล่ะ
ทำได้หรือเปล่า
ที่ทำงานครับอ้าว
ถ้าเธอยอมเป็นทาสแมว
<laughs> เอ๊ะ
จะคอยตั้งเงาเงาเงา
หลับที่ทำงานได้ด้วยเหรอครับเนี่ย
เงาเธอเงาเงาเงากับเธอผู้เดียวจะเป็นแมวเมียว
เฟี้ยวเกินไปแล้ว เอ้ยเสียสมหญิงสวัสดีครับ
ของเธอจะบอกว่ารักรักรักให้เธอคนเดียวจะเหงาเหงาเหงากับเธอผู้เดียวจะเป็นแมวเมียวถ้าเธอยอมฉันยอมเป็นทาสแม
คนเหนือคนเหนือ อู้ <laughs> อู้เก่งอู้เก่ง
ก็เธอต้องเข้าใจว่าใครเป็นนายและใครเป็นบ่าว
เฮ้ย
ถ้าฉันนั้นเอาแต่ใจและเธอจะรับฉันได้หรือเปล่า
มีแรปด้วย
ก็เป็นแค่แมวที่ชอบร้องอยากให้คุณมองก็ชอบแล้ว
พี่โนอยู่ด้วยกันอยู่เลย
I will be with you every day.
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
Cat
ซ้อมไว้ก่อนครับ <laughs> แอดมินสมหญิงอะ วันนี้เป้าหมายของเดือนนี้เราน่าจะ ขอซับสัก15คนนะฮะเพิ่มอีกมา 8เลยเหรอโอ้โห
จะคอยตั้งเงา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 จะเงาเงาเงาเธอผู้เดียวจะเป็น
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เป็นไรฮะถ้าถึง10ได้ผมก็เป็นบุญแล้ว ผมก็แทบกรี๊ดแล้วนะถ้าถึง10
จะบอกว่ารักรักรักให้เธอคนเดียวจะเงาเงาเงากับเธอผู้เดียวจะเป็น
เป็นแมวเมียว
ถ้าเธอยอมฉัน
ยอมเป็นทาสแมวแมวน่ารักพี่นัตโตะบอก ขอบคุณครับคุณเจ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  เอาน้องหมูเด้งอ่ะน้องหมูเด้งยังอยู่เลยนะวันเนี้ย